นี่ฮะแล้วก็ในสัปดาห์นี้จะมีความชัดเจนกรณีของชั้น14กับเรื่องของแพทยสภา ชั้น14เนี่ยจะแบ่งเป็น2โหมดนะโหมดหนึ่งก็คือโหมดของแพทยสภากับ3หมอที่โดนลงโทษอีกโหมดหนึ่งก็รอวันที่13มิถุนายนนะโหมดสำหรับ เรื่องของแพทยสภาที่มีกำหนดลงโทษนะ2หมอพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรม กับเรื่องของตักเตือนซึ่งตอนนี้เรื่องไปคาอยู่ที่นายสมศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเพราะนายสมศักดิ์นั้นเล่นตั้งคณะกรรมการขึ้นมาอีก10ท่านวันนี้อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.ได้โพสต์ Facebook ความฉลาดที่อย่างไรก็ต้องรับผิดชอบของรัฐมนตรีเรื่องส่วนใหญ่รัฐมนตรีไทยก็ฉลาดพอตัดสินใจได้ด้วยตัวเองแต่บางเรื่องที่หากจะตัดสินใจเองแล้วโดนด่าเขาก็ฉลาดพอที่จะตั้งอนุกรรมการขึ้นมาเพื่อช่วยศึกษาและเวลาตัดสินใจก็จะได้บอกว่าก็อนุเขาชงมาอย่างนั้น อนุบางชุดก็รู้เรื่องจริงบางชุดก็ตั้งกันแบบงงๆเช่นจะกลั่นกรองเรื่องทางแพทย์แต่ดันตั้งอนุที่มีพื้นด้านกฎหมายเสีย8ใน10คนมีหมอแค่2แถมให้เป็นฝ่ายเลขาที่เสียงดังน้อยกว่าดี แต่อนุโปรดได้สบายใจเพราะไม่ว่าท่านจะมีความเห็นอะไรในความรับผิดชอบถือว่าเป็นการทำหน้าที่ศึกษาและให้ความเห็นเท่านั้นท้ายสุดรัฐมนตรีเท่านั้นคือผู้ตัดสินใจและต้องรับผิดชอบจะโยนกลับว่าใครชงมาไม่ได้หรอกหากรัฐมนตรีที่ติดคุกทั้งหลายก็ล้วนแต่มีคนชงมีคนให้ความเห็นกลั่นกรองมาก่อนทั้งนั้นท่านอนุสบายใจได้ครับไม่มีหารยาวยกเว้นท่านมีเจตนาทำผิดเป็นถูกชัดเจนเกินไป นี่เตือนกันแบบตรงๆนะฮะ เตือนกันแบบตรงๆกรรมการ10คนเนี่ยที่สมศักดิ์ตั้งขึ้นมาเป็นนักกฎหมายซะ8รู้เรื่องหมอ2นะแต่ก็เป็น2ที่ไม่ค่อยมีปากมีเสียงหรือมีเสียงน้อยเพราะเป็นฝ่ายเลขากรรมการนะฮะ และวันนี้เขาก็เดากันว่า ทางด้านของ คุณสมศักดิ์ น่าจะ วีโต้
อืม
ไม่เห็นตามที่แพทยสภามีมติมาโดยมีการปล่อยข่าวมาแล้วว่ากรรมการชุดที่คุณสมศักดิ์ตั้งนั้นนะครับรู้สึก มันมีพิรุธตั้งแต่ ชุดอนุกรรมการของคุณหมออมรก่อนจะไปแพทยสภาชุดใหญ่ ทางด้านของกรรมการชุดนี้แหล่งข่าวนะ เขาไม่ได้บอกชื่อว่าใครเป็นคนให้ข่าวแต่แหล่งข่าวบอกว่ากรรมการที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยขอเอกสารไปที่แพทยสภาแพทยสภาไม่ให้ที่เขาขอไปเพราะเขารู้มาว่าอนุกรรมการเนี่ยนะฮะ จะ เสียงส่วนใหญ่ ไม่ลงโทษ แต่เสียงส่วนน้อยลงโทษ แล้วทำไมพอไปถึงแพทยสภาพบ ลงโทษตามที่เสียงส่วนน้อยต้องการ แล้วก็จะมีการลงโทษหมอจริงๆ4คนทำไมมีแค่3คน นะ พอคือเขาเหมือนกับเจตนาแบบโยนหินถามทางฮะท่านผู้ชมฮะปล่อยข่าวนี้มาก่อน ว่าเขาไม่ได้เอกสารจากแพทยสภานะฉะนั้นเนี่ยพอข่าวนี้ มันเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาคุณสมศักดิ์ก็จะอ้างได้อันนี้ขออนุญาตแบบตีปลาหน้าใส คุณสมศักดิ์ก็จะบอกว่ากรรมการชุดของผมตรวจสอบดูแล้วมันพบพิรุธในขั้นตั้งแต่อนุกรรมการก่อนจะไปที่แพทยสภาแล้วก็ขอเอกสารทางนั้นก็ไม่ให้มาฉะนั้นเนี่ยก็เลยมาดูแล้วมีพิรุธผมก็คงจะต้องไม่เห็นด้วยกับ แพทยสภาตามที่กรรมการที่ผมตั้งขึ้นมาเสนอมา มันจะออกมาแนวนี้แน่ๆเลยแน่ๆเลยต้องเป็นแชมป์แน่ๆเลยทีมสีแดงอะนะ นี่เขาดักคอไว้เลยนะ นี่ฮะ
คือจะออกทางไหนก็ตามเนี่ยสมศักดิ์ก็จะอ้างคณะอนุกรรมการที่ตัวเองตั้งขึ้นมาเขามีความเห็นแบบนี้เมื่อผมตั้งขึ้นมาแล้วเขามีความเห็นแบบนี้ก็คือตามนั้น
ใช่ ใช่ ใช่
คือหาที่พิงอ่ะสมศักดิ์หาที่พิง
แต่กรรมการที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยเป็นนักกฎหมายทั้งนั้น ไม่ได้รู้เรื่องหมอเรื่องอะไรเลยนะ
นี่นะฮะแล้วก็วันนี้ทางคุณ นายกองตรี ธนกฤษนะฮะ นายกองตรีธนกฤษบอกว่า หลังจากที่มีการประชุมในวันนี้นะครับเขามีการประชุม คณะกรรมการเสนอความเห็นต่อสภานายกพิเศษนะฮะ กรรมการแต่ละคนทำความเห็นต่อแพทย์ที่ถูกร้องเรียนทั้ง4คน คือคน ทั้ง4คนเนี่ยมันจะมีคนหนึ่งที่ถูกยกคำร้องนะฮะ แยกเป็นรายคน ซึ่งกรรมการก็จะกลับไปแก้เอกสารให้ความเห็นหลังจากพูดคุยกันในวันนี้จนเกิดความเข้าใจแล้วก็นัดคุยกันสุดท้าย 27 พฤษภาคมบ่าย 2 โมงเพื่อส่งให้กับสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีสาธารณสุขในฐานะสภานายกพิเศษพิจารณาและตัดสินใจว่าจะวีโต้มติของแพทยสภาหรือไม่นะครับลองฟังดูนะฮะ
วันนี้นะครับมีการนัดหมาย ของท่าน ประธานคณะกรรมการเรื่องของการ พิจารณาเอกสารเกี่ยวกับเรื่อง แพทยสภามีความเห็นลงโทษคุณหมอนะครับ ทั้งสิ้น4ราย แล้วก็ทำความเห็นแต่ละท่านมานะครับเพื่อ มาชี้แจงให้กับคณะกรรมการทุกท่านได้เห็นว่าแต่ละท่านมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็แยกเป็นรายบุคคลไปดังนั้นพอมีความเห็นแต่ละท่านก็ กลับไปแก้ในส่วนที่ ยังมีความไม่เรียบร้อยของตัว คณะกรรมการเองที่วันนี้มีความเห็นปรับเพราะบางอย่างเนี่ยอาจจะเกิดความ ยังไม่เข้าใจในเรื่องของประเด็นข้อกฎหมายบางอย่าง แต่เมื่อมีการดีเฟนให้เกิดความเข้าใจกันแล้วเนี่ย ก็จะกลับไปแก้เอกสาร แล้วก็พรุ่งนี้นะครับก็จะ มีการนัดประชุมอีกหนึ่งครั้งเพื่อจะนำ ผลสรุปของแต่ละท่าน ไม่ใช่ผลสรุปพร้อมกันนะครับแต่ละท่านมีความคิดเห็นกันอย่างไรแตกต่างกันอย่างไรเนี่ยก็จะนำเรื่องดังกล่าวนั้นเนี่ยส่งให้กับทางสภานายกพิเศษนำไปพิจารณาตัดสินใจเลยว่า ท่านจะมีความเห็น อย่างไรคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า พวกเรา พิจารณาเนี่ยเราพิจารณาตามเนื้อหา ประกอบกับข้อกฎหมาย ก็จึงมีความเห็นแตกต่างกันเลยครับก็หมายความว่าแตกต่างกับทางความเห็นของแต่ละท่าน นะครับบางอย่างมีความเห็นคล้ายกันกับทางแพทยสภา นะครับว่าแพทยสภามีมติอย่างไรก็มีความเห็นคล้ายก็ มีความเห็น เหมือนกันแต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องบางเรื่อง ก็มีหรือชี้ให้แพทยสภาเห็นในบางอย่างว่า น่าจะต้องมีกฎหมายบางอย่างเอาไปเพิ่มเติมได้
ก็เป็นไปได้ฮะว่า อย่างที่คุณธนกิจบอก กรรมการบางคนก็บอก ก็เห็นเหมือนกันกับที่แพทยสภาเห็นก็มีนะฮะแต่มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย แสดงว่า ก็อาจจะมีกรรมการบางคนเห็นว่าเฮ้ย แพทยสภาพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรมเท่าไหร่นะ6 เดือนกับ3 เดือนน้อยไป อย่างนี้มันต้องพักเป็นปี
มีเหรอจะมีเหรอ <laughs> จะมีเหรอความเห็นเนี่ย
จะมีอย่างนี้ไหมท่านอะไรฮะนายกองตรีเลยฮะจะมีไหมฮะ ผมอยากจะรู้นักมีกรรมการคนไหนเสนอคุณสมศักดิ์มาบอกว่าผมเห็นว่าผมดูแล้วเอกสารที่ทางแพทยสภาส่งให้มาผมคิดว่าหมอคนนี้เนี่ยนะโอ้โหทำแบบนี้ได้เนี่ยนะคนไม่วิกฤตบอกให้เป็นวิกฤตต้องพักใบอนุญาต3 ปีไม่ใช่3 เดือนคนนี้6 เดือนเหรอโอ้ยคนนี้ต้องตลอดไปเลยโอ้ทำขนาดนี้จะมีไหม จะมีกรรมการของท่านสมศักดิ์ เห็นแบบเห็นสอดคล้องกับที่แพทยสภาแต่ว่าขอเพิ่มเติมหน่อยคือเพิ่มเติมให้หนักขึ้นมีไหม จะมีไหม
จะมีเหรอ
<laughs> จะมีเหรอนะฮะอยากจะรู้นักนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีกเรื่องหนึ่ง ของคนที่เคยนอนผงาบผงาบอยู่ชั้น14พรุ่งนี้เขาจะไปเป็นองค์ปาฐกแสดงปาฐกถาเรื่อง ยาเสพติดวันที่27 พฤษภาคม
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ